สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกบุญพระคุณท่านโป ย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตน้อมขอพนม มาลิสงมาลามาลัย ข้าไว้สักการะวันทนา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตอนนี้ปู่น่าจะมานะครับ แม่ร่าง แม่ออมนะครับ
กูไม่อยากให้สามตัวหรอกมันจะสองก็พอ หมากก็อร่อย
โอ้ย
บุหรี่ก็อร่อย ก็ให้สองตัวไม่เยอะไม่อยากไม่ให้สามใครจะซื้อเป็นก็ซื้อ
ดึงด้วยกันกัน มันสามโตสามคู่
เออซื้อเป็นก็ได้ คนเราอ่ะเขาบอกอยู่ไม่ใช่ซื้อหรอกลูกอยู่กับอยู่กับตัวเราบุญที่เราสร้างมาคงไม่ได้ยิ้ม
จ้า ไปบุญมัน จ้างลูกหลานก็ได้ยินเป๊ะๆแต่ว่ามือซื้อลืม
แม่นเนี่ยคนมักภาษา
ได้ยินกับหูแต่ว่ามือซื้อลืม
ใจ
สองเที่ยแล้วแม่สิง
คนสวยแฮง
สองเที่ยเลยแม่สิงได้ยินทุกเที่ยแต่ว่ามือซื้อลืม
ต้มไข่จางไปหมด ต้มไข่จางไป ว่าเนี่ยปู่ขอเครื่องเสียงดังๆสักหน่อยเยอะมันจะได้ดังฟัง
โอ้ยชัดไป
อยากได้เสียงเสียงดัง
รถแห่รถ
รถแห่ได้แล้ว
รถแห่เลยเนาะ รถแห่เลยเนาะ วันที่หนึ่งติ หนึ่งเนาะสองสามนี่
มันมีคนโชคดีจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วมันอยู่กับเวรกรรมเราจะชาติก่อนเราไม่ได้สร้างบุญเยอะนะลูกนะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
จ้า
สาม
จ้า
ร่วมกันก็ได้ตัว
วันที่หนึ่งเดี๋ยวรถแห่ให้ได้ปูจ้า
เราเราไม่ได้สร้างบุญแต่ชาติก่อนนะลูกไม่ได้ไม่ได้คนที่เขาถูกเขาสร้างบุญมา อร่อยดี มากก็อร่อย
แดงดีค่ะ เป็นๆเลย
แล้วบ้านนี้ขาด ขาดก็ขาด เรากับที่ผมน้ำหมัก
มีคนมาว่ามี
เออ คือได้นั่น พานเนี่ย
ท่านเอียงเนาะค่ะ
พานดิ
สุกแสบกันนี่
น้องผู้ใหญ่ย่าก็บอกทีปู่ก็บอกที นี่แหละว่าจะได้ที่หนึ่งที่สองมันไม่ได้
สองได้แล้วที่ไหนรางวัลที่หนึ่งได้บัดนี้
ที่สองก็ได้แล้ว
นั่นนั่นว่าแต่ตัวนั่น
จากคนที่หนึ่งไม่ได้หรอกได้ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ก็ได้เรื่อยๆบ่หอดที่หนึ่งก็เอา
ปู่ก็ย่าก็จะให้สองตัวเหมือนเดิม
ปู่ ปู่ทวดปู่ทวดที่
แล้วสามตัวเราจะมือเขาก็ไม่จ่าย
ยากอีละติ
ถ้าเราส่งสามตัวเขาก็ไม่จ่ายไปหาซื้อ
ของนั่ง
เลขของปู่ก็จะหกกับหกห้าก็มันนางรำเขาทำที่นี่แหละเจ้าของปู่มันมีหนึ่งหกด้วยนะ ปู่ชอบหนึ่งหก แต่นางรำเขามีหกห้า เขาเรียกตัวเดียวกัน ปู่ก็ต้องมาหนึ่งดูแล้วปู่อ่ะ อามาปู่มาหนึ่ง
เฮ้ย เคยเอาแมวมาปล่อยตรงนี้
ปู่ชอบที่เนี่ยปู่อยู่มาตั้งนานแล้วร้อยสิบ
ไปเห็นเอาไปใส่ดอกนี่
ปู่มันอยู่เนี่ยร้อยสิบหกปีอะ แต่ใครก็ยังไม่เกิดหรอกที่เนี่ย ร่างทรงเขาก็ยังไม่เกิด
ปูปูสอง
แล้วยังไงก็เงียบไปลูกเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็รู้เอง
เงียบไปเงียบไปลูก
ปู่ไม่ให้ตัวอื่นหรอกให้ตัวเดียวกันมั้ย อะไรเขาก็ขอแค่นั้นแหละ
ให้ตัวเดียวกัน
สิบหกสิบเจ็ดก็มาไหว้ให้ปู่เลยเอาเครื่องเสียงดังๆก้องมูล ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงนก
เชียร์อย่าลืม
นางรำก็เอามา แต่แต่ปู่ชอบเสียงดังๆโอ้อยู่เนี่ยมีแต่เสียงนกก็เสียงอะไร
เออฟังไปเดี๋ยวก่อน
ดนตรีไม่มีคนโบราณไม่มีดนตรีเนาะ
นักลงลงฟังเลย
ก็ก็ไม่ก็ไม่ทราบว่าหลวงปู่จะชอบดังๆเดี๋ยวถ้าดังก็จะ
จัดเอาตามนั้น
นึกว่าปู่ชอบนุ่ม
ปู่ก็เป็นสไตล์ใหม่เงี้ย
โอ้
สไตล์ใหม่เหมือนเดิมนะลูก เออปู่ก็เป็นสไตล์ใหม่เหมือนลูกๆนั่นแหละ ใช่ไหม ก็เกิดมาก็ทำสมัยน้อยปู่ก็อยากมาทำสมัยเมมเด็กๆอะมาดูเด็กๆอย่างเงี้ยเป็นสมัยเนาะ ไม่ใช่ว่าปู่โบราณก็จะอยู่โบราณมันไม่ใช่แล้วก็ไปใหม่เหมือนกันนะลูก
ถามปู่นะครับมันตัวไหนนะ ปู่มาอยู่เท่าไหร่นะร้อยสิบหกปี
หนึ่งร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกปีตัวเดียวกันแหละเพิ่นบอก
แต่ปู่ไม่ชอบปู่ไม่ใช่โบราณแล้วปู่มันเป็นคนสมัยใหม่ ไม่ใช่ปู่จะไม่อยู่นานหรอกปู่มาอยู่สองร้อยหกปี ปู่จะมาอยู่ร้อยสิบหกปีอะปู่อยากมาอยู่กับลูกกับหลานอยากเห็นวัยรุ่นเขาทำอะไรบ้างเห็นเขาสมัยใหม่บ้างไหม อ่า ปู่รู้หมดใครจะถูกหวยไม่ถูกหวยปู่รู้หมดวันนั้นพูดเป็นแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงหูนี่ได้ยินไหมที่เขาทำอย่างนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยบางคนก็หูไม่ได้ยินไม่ได้ยิน แต่เสียงมันก็ดังเกิน แล้วคนเขาได้ยินวันนั้นเขาถูกกันตลาดเขาถูกเยอะกันเขาไม่ต้องไปสู่อะไรกันเลยครับถูกอีกทีเขาก็เห็นนะ บางคนเขาก็เห็นปู่เขียนเป็นเลขหกเขาบอกว่าไม่ใช่สี่ ใช่เขาถูกกันทั้งตลาดแต่นี่สี่เขาก็โทรมาบอกว่าสี่ สามตัวนั่นน่ะ มันอยู่กับบุญเรานะลูก มันอยู่กับบุญเรานะ อะไรเราควรทำไม่ทำมันอยู่กับบุญเรา
ศูนย์บางไงเราไปเขียน
เขาเห็นกัน
แล้วว่ามือเรียกออก
เดี๋ยวไปเอา กระดาษ
วันนั้นปู่รีบไปธุระ ก็เลยเขาหาไม่ได้เขียนใส่กระดาษให้ วันนั้นรีบไปธุระจริงๆปู่ปู่ไม่ใช่จะอยู่ตรงนี้ปู่ก็ไปเรื่อยๆตามน้ำตามอะไรไปสุด ไปเห็นหมดที่จังหวัดอะไรปู่เห็นหมด
เดินไปรักษารักษา
แต่ปู่ต้องไป
ค่ะคนหัวไปรับ เวลาเขาไม่ไหว
ปู่ไม่ได้ไปไหนปู่ก็มาแล้วถึงเวลาปู่ก็มาไปแป๊บเดียว
ไป ไปคนเขาบอก
ไปขี่จักรยานมือหนึ่งกับจักรยานมือหนึ่งกับจ้า ไปจักรยาน
เพราะว่าไปหากิน
เพราะปู่ไม่ไม่ได้เดินหรอกปู่ไม่ได้เดิน
ไปเป็นจะไปลง
ปู่ไม่ได้เดินหรอกไปแป๊บเดียวร้อยสองร้อยกิโลปู่ก็ไปแป๊บเดียว
คือเห็นไหมคือหันมาตั้งกล้องเขา
แล้วปู่จะไปแล้วแล้วปู่ขอสัญญาหน่อยนะอย่าทิ้งกันลูกอยู่ที่ฝั่งมือเราเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ รักกันไว้นะห้ามทิ้งกัน เพราะว่าลุงเนี่ยปู่ก็อยู่มานานสิบร้อยสิบหกปีแล้วนะ จะไปกับลูกกับหลานแล้ว
หนึ่งหนึ่งหก
ร้อยสิบหกปี
หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหกนี่
เขียนหมดทุกตัวไหมนี่
จ้าเมื่อทุกตัว
เขียนให้หมดทุกตัวไหม
เหลือสามหนึ่งหกเอ้ยสามสองหก เขียนไหมสามสองหก มันมีตัวหนึ่งคล้ายๆสาม
อันนี้สามอันนี้ห้าก็คือสาม
หนึ่งหก หนึ่งหก หมายว่ามีมีได้ยินหกห้าอีกหกห้าห้าหก ต้องไปตัดไหม
ตัดตัดเอา
ตัดเอา
ตัดเอา
ห้าหก
เลขสองพี่น้อง
ห้าหกไปตัดเอา
ยายโชว์อะไร ยายโชว์อะไร
มันมีติดใจอยู่ตัวหนึ่งอ่ะสาม
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เอา เอากระดาษที่เขียนให้
สามหนึ่งหกเอาเอา
เล็กเขาเอาใบสีมาตั้งให้ปู่ก่อนเขา
ยายได้ตัวนี้เนาะ
จ้านุชเอ้ย
วันนี้ มาขอกับแม่อ่อน
ไปเอิ้นอีนางนุชมาแน่นาย
เป็นไงล่ะ
ได้เลขตัวใด จำได้บ่
ห้าสองหก
ห้าสองหก
เอากระดาษที่
เอาเอากระดาษแผ่นนั้นขอขอ
เพิ่นเขียนนะครับ
ขอขอมาเทียบกันดูหน่อยนี่
จะมานั่งอยู่นี่ก็ได้
มันมีตัวแรกอะที่เขียนมันคล้ายๆเลขสามอยู่นี่
นี่
นี่
อันนี้
มันคล้ายๆเลขสามอยู่
อันนี้อันนี้ที่แม่ล่างเขียนเนาะ ตัวนี้แม่ล่างเขียนนะครับ
อืม
บอกแนวบอกแน
ตัวหน้ามันเหมือนเหมือนสามสองหก
อันนี้แม่ล่างเขียนจ้า
อืม
ไม่ดอกไหลพวงมาลัยมา
อันนี้เขาแม่ล่างเขียน
จ้าอันนี้แม่ล่างเขียน
บอกกันเลย
บอก
นี่คือแม่ล่าง
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น